เริ่มคลิป3โซนนี้มีอะไร มีร้านซ่อมเกม Play 2 Play 1 ห้างของเล่นโดยเฉพาะเลยครับ ห้างของเล่น มันอยู่โซนข้างหลังนู้น เดินแบบเดินข้างหลังไม่ใช่เดินตรงหน้าบันไดอย่างงี้ นะต้องเดินข้างหลัง ใช่ป่าวะประมาณ ก็อดซิลล่า
ก็ซิล่า
ไม่โดนหุ่นยนต์
เลย
ว้าว
แบบ
ผมจำเลยครับ ถ้าเรามาซื้อนี่ได้จำเลย ไหน อ๋อหน้ากาก เนี่ยน้ำนั่นก่อน เสียดายนะ เสียดายนะนั่นก่อนเนี่ย
กี่บาท
ไอ้ก้าวโอ้โหนี่ไม่ถูกที่นี่ถูก หนูว่านี่กันดั้ม
กันดั้มหนูเห็นแล้ว
กันดั้มกันดั้ม นี่จากคุณกันดั้มเดี๋ยวต่อ
โอ้ป๊าดูดิเยอะกว่า100 กล่องอีกมากกว่า100อีก
ไม่เป็นร้านส่งเลย ซื้อไปขายได้เลย กันดั้มเยอะนะ อันนี้จะเป็นโซนรถมั้ง ของเล่นเกี่ยวกับรถ
รถ
รถทั้งนั้นเลย เกี่ยวกับโซนรถบังคับ
เพิ่มไปอีก
ที่หนูชอบซื้อถ้าหนูมาซื้อที่นี่หนูก็จะได้ถูกกว่า อย่างเช่นคันนี้เป็นรถเหล็กนะ
เหล็กยังกับติมัด นี่
อย่างนี้คันเท่าไหร่
เนี่ย
250
มีไฟมีเสียงนะกดตรงที่ร้อนอ่ะ
มีลำโพงด้วย
250
เฮ้ยไรเดอร์ไฟตัวใหญ่อะไรเดอร์ไฟนี่นะ ไรเดอร์ไฟ ไรเดอร์ไฟแล้วก็ดับเบิลสองสีเลย
แล้วอะไรอีก
อันนี้ก็คีบะไรเดอร์ขังข่าวโอ๊ต
ตัวเท่าไหร่ดูราคาดิ
โอเซ่ เมเทโอ 450
ไอ้ไรเดอร์ไฟเท่าไหร่นะ ไรเดอร์ไฟแพง
ไรเดอร์ไฟไม่ใช่หมายถึงไอตัวพวกนี้ไรเดอร์ไฟกี่บาทอะ ไม่รู้ไม่ได้ติดราคา
ไปดูเด้อ ต่อ
โอ้มีลมด้วยอ่ะมันนุ่ม
เออมีล้มนี่
มันเป็นวี
ไปต่อไปต่อ เป็นอะไรไม่รู้
เป็นวีอะไรไม่รู้
อ๋ออีกชั้นหนึ่ง นี่อีกชั้นหนึ่ง
นี่มี
เฮ้ยชั้นไหนวะ ลงมาอีกชั้นหนึ่ง
ไดโนเสาร์เนี่ย
อืม
นี่น่ะ นี่น่ะ
Jurassic World
นี่น่ะ อุ้ยแม่เห็นขับมาอะไรได้
เข็มขัดมาสค์ไรเดอร์
โอ้ มีล็อกเก็ตมีล็อกเก็ต
ไปลงอีกชั้นหนึ่งไปหาซื้อนะ ของเล่นพลาสติกก็มี พาไปดูโดรน เดี๋ยวพาไปดูโดรนโดรนไม่แพงด้วย
โอ้
โดรนติดกล้อง1,000 กว่าบาท นี่ก้าวนี่ก็มาไรเดอร์
โอ้นี่ก็มาเลยเด้อ
เออ
มีไดโนกิมฟอร์มอย่างที่หนูมีด้วย
แล้วมีตัวไหนยังไม่มี
ก็เป็น
อ๋อมีมาไรเดอร์ตัวตาม่วงๆน่ะไม่มี
ตาไหนอ่ะ
ตาม่วงๆอ่ะ
ไหน
นู่นน่ะ
ไหน
มันหัวมาสีม่วง
สีม่วงๆอะไรอ่ะ
นี่ไง
ไอตัวไอหน้าขาวๆตาแดงๆเหรอ
เออ
มันมีริวมันชื่อริวกิที่หนูบอกว่ามันเป็นมังกรได้ไง
อ๋อ ไปต่อของเล่นคุณหนูหนูมี
ที่หนูรีวิวบอกว่ามันเป็นมังกรได้อะแดงเป็นมังกรได้นะหนูมีแล้ว
โดนติดกล้องเนี่ย เท่าไหร่วะ ร้านโดน
สีแดงสวย
ป๊าป๊าแผ่นน่ะ แผ่นเกมอยู่ไหนอ่ะ
กำลังหาซื้ออยู่ วนอีกรอบหนึ่ง
บอกว่าอะไรเดินให้เดินไปหาไอ้จิ๋วก็เดินไปหาไอ้จิ๋วก็ให้เดินบน ไม่ให้เดินทางนู้น
อืม
อากิโตะกับ ดับเบิลแล้วก็ กูกะ
ก้าวบอกเดินทั้งวันก็ไม่เบื่อใช่ป่ะ
อืมใช่
เบื่อไหม
ไม่เบื่อ
หันมาคุยเลยเดินทั้งวันนี่เบื่อไหม
ไม่เบื่อเลยแต่ไม่
แต่เมื่อยขา
ใช่
ถ้ามีกระปุกเต็มจะทุบอีกไหม ทุบป่ะ ทุบ อ๋อมีอะไร โอ้เกี่ยวกับรูปยังมีเลย ร้านซ่อมเกม มีเกมมือสองด้วย มีป่ะน้ำ
มีเกมมาไรเดอร์ด้วยเกมมาไรเดอร์ไคลแม็กซ์สตูดิโออยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้นเหรอ
อ้าวเราไม่ซื้ออ่ะ
อ้าวแม่บอกไอ้นั่นมันเสียอยู่
เอาเหรอ เอามาล้าง บีบีกันบ้างวะ
รื้ออยู่
บีบีกัน
สำหรับ19
ว้าว
ใช่แล้วเราเลื่อนมา
บีกัน โอ้ยนี่มันเข้ามาในดงเนี่ย
โอ้มาไรเดอร์ เสียใจเหรอ
อ้าว ไม่ใช่ละ เข้าไปนี้เลย นี่ก็มาไรเดอร์ไอ้ก้าว นี่มาไรเดอร์เป็นฝูงเลย
นี่กองทัพปะเนี่ยมีอุลตร้าแมนด้วย
โอ๊ก390
ไหนโอ๊กนี่เหรอ ไรเดอร์โอ๊ตสี
เออโอ๊ต
โอ้พี่บิกิถืออาวุธอ่ะพี่บิกิที่มันหนูบอกว่ามันแข็งแรงมากไงในรีวิวอะอะไรเดอร์เบิร์ดที่หนูซื้อมา
นี่ก็มีไรเดอร์เบิร์ดนี่ก็เยอะเอาไป มีแล้วไรเดอร์ดูเบื่อเนี่ย ไปหาไอ้หนังแน่แล้วกลับบ้านแล้ว
หนังละ
หนังมัน20 บาทอะ เร็วเร็วล่ะ
อะไรล่ะ กำลังดูอยู่ ทำไมดูเพจนี้ไง
นี่ออปติมัสพาม เจอปะ
ร้านเดิม
กลับบ้าน เลี้ยวออก นี่อย่างนี้
นี่เราเดินวนนะ
เออเดินวนมา
มันเป็นแบบเอวจ้ำไง
โอ้มาไรเดอร์แต่ว่าสีเดียว
โอ้โหนี่อะไรเนี่ยมังกร ยนต์ปีศาจเนี่ย
โอ้ตัวนี้
งูฉลามงูฉลามงูฉลามข้างบนอ่ะ
หมาตัวเล็กเล็กจะตาย
สวยเนาะ
โอ้โห แล้ว มังกรพิโรธอันนี้ผมว่า2 3 1 2 3 4 5 เจ้าว่า แตกรู้เลย
บอกเขาได้บอกพี่ปาล์มมาบ้านเนี่ยพามาเที่ยวคุยเด้ ก้าวบอกพี่ปาล์มนะพี่ปาล์ม
มาบ้านดิมาเที่ยวสะพานเหล็กของเล่นเต็มเลยเป็นของเล่นเลย
ทุบกระปุกมาบอกพี่ปาล์มทุบกระปุกมาด้วย
ทุบกระปุกมาด้วยให้เสียตังค์นะ
ซื้อโดรนเนี่ยโดรนนี่ก็มีนี่โดรนเท่าไหร่ โดรน Wi-Fi นะ
หาซื้อหนังได้แล้ว
อ๋อโดรนติดกล้องนี่ไงเท่าไหร่วะ1,600
1,600เลย
2,000ลดเหลือ1,600ตัวนี้ติดกล้อง ใหญ่ใหญ่กว่ามือ ตอนรับปีใหม่ ฮะ อะไร
โอ้โหคนมันจะเดิน
เออสะกิดเราไม่พูด นี่ก็โดนนี่1,600นะเอา1,600เลย1,600นะ นี่
ไม่ดูอ่ะป้าไม่หา
เอ๊ะไม่รู้หรอกว่าอะไรโดนติดกล้องโทรศัพท์ เนี่ย1,600 1,600เนี่ย
ใช้บินแล้วก็ติดกั้ง
1,600
โอ้ย
เนี่ย ถูกว่ะ ดูรายละเอียดดูรายละเอียดนี่ รายละเอียดกล้อง จับจริง โดนติดกล้อง อ๋อ บีบีกัน ร้านบีบีกัน PS ไม่โทษครับโทษครับ PS4 8,000 กว่า ร้านเกมเพียบเลย เป็นพวก PS
อันนั้นมันเกมนะ
โอ้ร้านบีบีกันดูปืนตัวนี้ เต็มชุดเลย
เหมือนกับที่เธอเอาไปติด
เกมแผ่นเกมเดียวเลย
ต้นมันยังไม่ชัด
ตอนนี้แผ่นเกม โดน 1,200มี Wi-Fi มีกล้องด้วย1,200ไม่มีก็ไม่มี Wi-Fi 700ครับ ไม่มีกล้อง อ๋อถ้ามีกล้องมี Wi-Fi 1,200เองถูกว่ะ นี่450ที่แต่งรถ เต็มอย่าเพิ่งเอาไป ต่อ เดินต่ออีกนิดเดียวจะจบแล้ว เฮ้ย
แบทแมนหนูเห็นตั้งแต่
แบทไอรอนแมนใช่ป่ะ
แบทแมน
เอาแบทแมนเหรอ ไปออกแล้ว ออกตรงนี้ไป
นั่นเปล่าป๊า
Xbox 5,500เองอ่ะ ถูกว่ะ
โอ้ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีมีแต่แผ่นเกม หมดแล้ว เดี๋ยวดูปืนใหญ่นี่ก่อนแป๊บนึง BB gun BB gun shop แม่งมีปืนใหญ่ด้วย มีปืนกลด้วย เอาไป
ลิซ่า
ไปแล้ว
แม่ไปนู่นอ่ะ
เขามาตั้งแบบว่าตอนนั้นเขาไม่ได้ตั้งในล็อกเขาเป็นแบบว่า ไปเลยออก
โอ้ ป๊ามีอันนี้ด้วยอ่ะ
แผ่นเท่าไหร่ครับเนี่ย เนี่ย เหรอ มีแผ่นเล็กๆไหมไม่มี
มีค่ะข้างบนนะคะ120เปอร์
ไอ้ก้าวที่ซื้อแผ่นขนาดไหนวะ
ซื้อแผ่น
อันนี้แผ่นใหญ่
อันนี้แผ่นยาวเนี่ยค่ะ
ขนาด
อ๋อนั่น120
แผ่นใหญ่ มีสามขนาด
ซื้อแผ่นขนาดนี้เลยอ่ะ
ใช่ไหม
ตอนที่แบบป๊าซื้อ
ไม่เป็นแค่นั้น ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแค่นี้ ขอบคุณครับน้อง
เสียงแบบป๊าเหมือนแบบเศร้ายังไงไม่รู้
พอยัง
ไวโอลินให้100 เดียวค่ะ
ออกแล้วออกแล้ว
ลดทุกชิ้นเลยจ้า
เก้า บ๊ายบายเมกาเลย
ฮะ
บ๊ายบายเมกาบ๊ายบายเมกา
บ๊ายบาย โอกาสหน้ามาใหม่นะครับบ๊ายบายกัน